บทที่แปดร้อยหกสิบสามการเกิดใหม่ของร่างศักดิ์สิทธิ์ เสี่ยวซานยืนอยู่ใต้ต้นไม้และร่างกายของเขาก็กลายเป็นเหมือนคริสตัลสีฟ้าและมีกระแสอากาศสีดำและสีขาวไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเขาซึ่งไม่ชัดเจน หากพวกเขาเพียงแค่อาศัยประสาทสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ในการรับรู้ในการรับรู้ของผู้อาวุโสเหล่านี้เสี่ยวซานและบรรพบุรุษของต้นไม้ได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกันและแยกไม่ออกจากกันและไม่มีทางแยกออกว่าใครคือบรรพบุรุษของต้นไม้และใครเป็นเสี่ยวซาน บรรพบุรุษต้นไม้เจ้าตื่นแล้วหรือผู้อาวุโสคนหนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆแล้วก้มตัวไปทางบรรพบุรุษของต้นไม้ มีคนแรกก็มีคนที่สองผู้อาวุโสอีกคนโค้งคำนับ ทันทีหลังจากนั้นผู้อาวุโสทั้งหมดก้มลงกับพื้นในทิศทางของบรรพบุรุษต้นไม้แม้แต่ผู้อาวุโสคนแรกก็ไม่มีข้อยกเว้น ตระกูลต้นทองฟ้าถือกำเนิดจากบรรพบุรุษต้นไม้กล่าวได้ว่าบรรพบุรุษต้นไม้เป็นแกนหลักและรากฐานของตระกูลต้นทองฟ้าทั้งหมด หากไม่มีบรรพบุรุษของต้นไม้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไร้ความหมายในตำนานของตระกูลต้นทองฟ้าบรรพบุรุษของต้นไม้นั้นดูเหมือนร่างสีฟ้าที่มีใบสีทองในสมัยรุ่งเรือง ในเวลานี้ลำต้นและกิ่งก้านของต้นไม้ต้นกลายเป็นเหมือนคริสตัลสีฟ้าไม่เหมือนกับใบสีทองเหมือนในตำนานใช่หรือไม่ ใบไม้บนต้นของบรรพบุรุษต้นไม้ยังคงเป็นสีเขียวในเวลานี้แต่สีเขียวนั้นและสีที่หยดลงมานั้นเกิดจากพลังชีวิตอันเข้มข้นหยดของเหลวสีเขียวแกมน้ำเงินหยดจากใบไม้อย่างต่อเนื่องและน้ำที่กลายเป็นชีวิตก็รวมเข้ากับอากาศและล่องลอยไปไกล ระหว่างแสงสีฟ้าและสีเขียวใบไม้ก็เผยให้เห็นแสงสีทองจางๆต้นสีน้ำเงินสีฟ้าและใบไม้สีทองนี่คือลักษณะที่ปรากฏของบรรพบุรุษของต้นไม้ที่ไม่ปรากฏมาหลายปีแล้วและมีอยู่เพียงในตำนานของตระกูลต้นทองฟ้าเท่านั้น เมื่อเห็นฉากนี้ปฏิกิริยาแรกของผู้อาวุโสทั้งหมดคือบรรพบุรุษของต้นไม้ได้ตื่นขึ้นหลังหลับไปนานหลายปีโดยไม่ทราบสาเหตุเขาคิดมานานแล้วว่าบรรพบุรุษของต้นไม้ที่กระจายจิตสำนึกของเขาไปทั่วดาวเคราะห์ได้ตื่นขึ้น ไม่ว่าผู้อาวุโสคนแรกจะเห็นแก่ตัวแค่ไหนเมื่อต้องเผชิญกับเหตุการณ์เช่นนี้เขาก็ไม่กล้าต่อต้านเลยไม่เช่นนั้นเขาจะกลายเป็นศัตรูสาธารณะของตระกูลต้นทองฟ้า เสี่ยวซานค่อยๆลืมตาขึ้นหัวใจของเขาเต็มไปด้วยการถอนหายใจ ในช่วงเวลาสั้นๆในตอนนี้เขาได้กระตุ้นบรรพบุรุษต้นไม้ด้วยปราณแห่งความโกลาหลเพื่อกระตุ้นการกำเนิดของสิ่งมีชีวิตบนระนาบดาวเคราะห์ที่บรรพบุรุษของต้นไม้เป็นตัวแทน ออร่าแห่งความโกลาหลของเขาเองก็ได้ประโยชน์แต่ในกรณีเดียวกันก็ได้ช่วยทางบรรพบุรุษต้นไม้ด้วย เนื่องจากบรรพบุรุษของต้นไม้นั้นแข็งแกร่งเกินไปมันจึงเข้าใกล้ระดับเทพจริงๆสติสัมปชัญญะจึงหายไปและมันใช้ชีวิตแบบเดียวกับสวรรค์และโลกแน่นอนว่านี่เป็นนิรันดร์แต่แท้จริงแล้วเหลือเพียงสัญชาตญาณของชีวิตเท่านั้นร่างกายที่ใหญ่โตของมันเป็นเพียงแหล่งกำเนิดของชีวิต แต่ภายใต้การกระตุ้นของปราณที่โกลาหลของเสี่ยวซานมันเทียบเท่ากับการช่วยให้บรรพบุรุษของต้นไม้รวบรวมความคิดทางจิตวิญญาณแม้ว่ามันจะไม่เพียงพอที่จะชุบชีวิตบรรพบุรุษของต้นไม้จริงๆแต่สัตยชาติญาณของมันจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมและมันสามารถระดมพลังงานชีวิตแห่งโลกได้ดีขึ้นทำให้แหล่งที่มามีความเข้มข้นมากขึ้น ด้วยวิธีนี้ระดับร่างกายของบรรพบุรุษต้นไม้จึงถูกยกระดับโดยเสี่ยวซานมากกว่าหนึ่งระดับเขาทำในสิ่งที่เขาบอกผู้อาวุโสก่อนโดยธรรมชาติและจะไม่ปล่อยให้พลังงานของบรรพบุรุษต้นไม้ตกเพราะเขาได้รับมรดกของบรรพบุรุษต้นไม้ซึ่งส่งผลต่อความปลอดภัยของเผ่าพันธุ์ ตอนนี้ได้มากกว่าไม่ส่งผลกระทบเป็นเหมือนตัวแทนของเผ่าต้นทองฟ้า และเมื่อได้รับบัพติศมาจากแหล่งพลังงานระดับสูงเช่นนี้ร่างกายของเสี่ยวซานก็อยู่ในกระบวนการเกิดใหม่เช่นกัน เมื่ออยู่เหนือภัยพิบัติให้ร่างมนุษย์ของเขาแปลงร่างเป็นร่างศักดิ์สิทธิ์แต่เนื่องจากพลังของการทำลายล้างครั้งใหญ่ของเก้าสวรรค์สิบแผ่นดินการทำลายล้างครั้งใหญ่ของพระเจ้านั้นน่ากลัวเกินไป แม้ว่าในที่สุดเสี่ยวซานจะประสบความสำเร็จในการก้าวข้ามภัยพิบัติร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของเขายังคงได้รับความเสียหายในระดับหนึ่งและใช้เวลานานในการกู้คืน ปัจจุบันฐานการฝึกฝนของเขาไม่มีปัญหาและด้วยพลังของเทพสมุทรมันยังคงพัฒนาต่อไปแต่สิ่งนี้ต้องใช้กระบวนการเสมอและในอนาคตเขาจะต้องเตรียมตัวสำหรับการเป็นจักรพรรดิ เมื่อการปล้นชิงความเป็นจักรพรรดิมาถึงมันจะไม่ง่ายเหมือนภัยพิบัติและจะมีปัญหาใหญ่หลวงจากจักรพรรดิที่มีอยู่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ วิสัยทัศน์ของจักรพรรดิไม่สามารถปกปิดได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่ามันจะอยู่ที่ใดบนระนาบของดาวเคราะห์ตราบใดที่ยังมีร่างกายที่กลายเป็นจักรพรรดิจักรพรรดิที่มีอยู่จะสามารถรับรู้ได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นสำหรับอสูรหรือผู้จักรพรรดิอีกองค์หนึ่งก็ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวง เมื่อจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ยังอยู่จักรวรรดิเทียนหยูซึ่งเป็นที่ตั้งของอสูรได้ระงับความสามารถของภูตในการต่อต้านความแข็งแกร่งของขุมกำลังอันดับหนึ่งของโลกส่งผลกระทบต่อรูปแบบของทวีปนางฟ้ามาเป็นเวลาหลายทศวรรษ และตอนนี้จักรพรรดิอสูรคริสตัลได้ล้มลงแล้วแม้ว่าเผ่าอสูรยังคงมีจำนวนที่สูงกว่าในจำนวนจักรพรรดิ จักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางและจักรพรรดิสวรรค์แห่งปฐพีเป็นสองมหาอำนาจที่ทำงานร่วมกันอย่างน้อยก็ไม่มีกลุ่มอสูรที่สามารถแข่งขันได้ เมื่อจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่สิ้นพระชนม์เป็นสิ่งสำคัญมากที่จะเติมตำแหน่งที่ว่างเผ่าอสูรและเผ่าภูตจะต้องแข่งขันกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฝ่ายใดก็ตามที่มีจักรพรรดิองค์ใหม่สามารถมีความได้เปรียบในการแข่งขันของเผ่าพันธุ์ ดังนั้นด้วยการสิ้นพระชนของจักรพรรดิอสูรคริสตัลจึงกล่าวได้ว่าบรรยากาศของทวีปนางฟ้าทั้งหมดเริ่มตึงเครียด อาจกล่าวได้ว่าความขัดแย้งใกล้จะสิ้นสุดและความสงบบนพื้นผิวคือสิ่งที่พายุกำลังจะมานี่เป็นสาเหตุที่กลุ่มอสูรบังคับให้ไม่กงจือแต่งงานโดยเร็วที่สุดและสร้างการสนับสนุนจากจักรวรรดิเทียนอยู่ทั้งหมดสำหรับเธอผ่านการแต่งงาน เพราะปัจจุบันเธอมีแนวโน้มมากที่สุดที่จะบรรลุระดับจักรพรรดิอสูร ทางด้านของเผ่าอสูรพวกเขาจะไม่ปล่อยให้มันหลุดมือไปง่ายๆอย่างแน่นอนในเรื่องนี้มันจะเป็นฉากที่มีชีวิตชีวามากแล้ว แม้แต่เผ่าอสูรและเผ่าภูตก็ยังแข่งขันกันอย่างดุเดือดเพื่อจักรพรรดินับประสาตระกูลต่างถิ่นที่จะกลายเป็นจักรพรรดิ ถ้าในเวลานี้จักรพรรดิที่ครองตำแหน่งนี้เป็นมนุษย์จะเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าจักรพรรดิทั้งสองเผ่าพันธุ์จะโจมตีมันแม้แต่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ผู้ใกล้ชิดกับเสี่ยวซานก็ไม่สนับสนุนเขาในเวลานั้น แม้ว่าไม่กงจือจะมีเลือดมนุษย์แต่เธอก็เป็นหลานสาวของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่และยังมีเลือดของเผ่าอสูรฟีนิกซ์เธอกลายเป็นจักรพรรดิและกลุ่มอสูรก็เป็นที่ยอมรับอย่างไม่เต็มใจเมื่อแทนที่เสี่ยวซานผลลัพธ์ก็เกือบจะถึงวาระทันที ดังนั้นเสี่ยวซานกล่าวก่อนหน้านี้ว่าเขาจะเข้าร่วมการแข่งขันการต่อสู้ของไม่กงจือในฐานะทายาทของเทพสมุทร เขาแค่หวังว่าจะลองดูว่าเขาสามารถทำให้อสูรรู้จักอัตลักษณ์ของทะเลได้หรือไม่เพื่อที่เขาจะไม่ถูกขัดขวางเมื่อเขากลายเป็นจักรพรรดิในอนาคต แต่เสี่ยวซานก็รู้เช่นกันว่าความเป็นไปได้นี้น้อยมาก เขากำลังคิดเกี่ยวกับวิธีการที่เขาใช้ตอนที่ขึ้นเป็นจักรพรรดิ วิธีที่ง่ายที่สุดคือการหลบหนีและวิ่งไปยังที่ไกลที่สุดจากทวีปนางฟ้าเพื่อก้าวข้ามภัยพิบัติก่อนที่จักรพรรดิองค์อื่นๆจะมาถึงภัยพิบัติก็เสร็จสิ้นลงแต่เขาไม่รู้ว่าวิธีนี้จะสำเร็จหรือไม่เพราะเขาไม่รู้ว่าการข้ามภัยพิบัติของจักรพรรดิบนโลกใบนี้เป็นอย่างไร ในขณะนี้ต่อหน้าบรรพบุรุษของต้นไม้ร่างกายของเขาเริ่มเปลี่ยนไปสิ่งแรกที่ต้องชดเชยคือการบาดเจ็บจากเวลาภัยพิบัติรอยแยกที่เกิดจากการทำลายล้างครั้งใหญ่ของเก้าสวรรค์สิบแผ่นดินและความทุกข์ทรมานจากการทำลายล้างจากสวรรค์บนตัวเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจิตสำนึกกำลังฟื้นตัวทีละเล็กทีละน้อยภายใต้การบำรุงเลี้ยงของพลังงานชีวิตระดับสูงที่บริสุทธิ์อย่างยิ่งนี้และภายใต้เงื่อนไขที่พลังปราณของความโกลาหลได้รับการหล่อเลี้ยงเขาไม่รู้ว่าการฝึกฝนและการฟื้นตัวของเขาเร็วกว่าปกติกี่เท่า ในเวลาเดียวกันร่างกายอันศักดิ์สิทธิ์ของเสี่ยวซานก็พัฒนาขึ้นภายใต้การหล่อเลี้ยงของต้นกำเนิดของชีวิตในระดับดาวเคราะห์นี้ และปราณแห่งความโกลาหลซึ่งกำลังเกิดใหม่ในระดับศักดิ์สิทธิ์การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะทำให้รากฐานของเขาแข็งแกร่งขึ้น สิ่งนี้มีความหมายกับเขามากกว่าการสืบทอดพลังของบรรพบุรุษต้นไม้โดยตรง ท้ายที่สุดไม่ว่าบรรพบุรุษของต้นไม้จะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ยังมีช่องว่างขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับระดับของราชาเทพรุ่นก่อนสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือการฟื้นกำลังเดิมของเขา นอกจากนี้ในการผสมผสานกับพลังของบรรพบุรุษของต้นไม้เสี่ยวซานก็มีความคิดใหม่ๆอยู่ในใจของเขา